สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวชัยภูมิสิพามากิน นี่เด้อจ้ะ เมี่ยงทะเลเนาะจ้ะนี่จ้ะ ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่จ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ หนวดมันเนาะเขาเอิ้นหนวดมันเนาะหนวดใหญ่ๆเลยกุ้งกุ้งกับตัวใหญ่ที่กันพี่น้อง เรียกตัวใหญ่ๆพี่น้อง น่าสิใส่ ใส่ละ ประมาณใส่ละสามสามร้อยกว่าบาทประมาณน่ะจ้ะ ปลาหมึกกับกุ้งนะจ้ะกะมีอันผู้ใจดีนะจ้ะเพิ่นสปอนเซอร์เนาะเพิ่นเพิ่นขายกุ้งขายหมึกอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นเอามาให้มาให้กิน เห็นเห็นเพิ่นเห็นถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาให้กินจ้ะ <laughs> อันต้องขอขอบคุณเพิ่นนำนะจ้ะเจ้าของกุ้งเจ้าของหมึกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะแล้วก็ที่เห็นใส่ถุงมือนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะคือว่าอันมือสาวชัยภูมิเนี่ยถึงน้ำมันจ้ะพี่น้องน้ำมันลวก อันเจียวกระเทียมจ้ะน้ำมันลวกแล้วก็มันยังเป็นแผลอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังเป็นอันรอยแผลเป็นอยู่จ้ะคันมากินมาหยังกะย่านอันนี้เนาะมันเบิ่งบ่งามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไว้สวยงามเนาะให้มันแผลหายดีๆก่อนนะจ้ะให้รอยแผลเป็นหายดีๆก่อนเดี๋ยวสิมาถอดถุงมือให้กินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะปกติก็สิเห็นอันกินมื้อเดียวเนาะมันบ่ถนัดปานใดเด้อพี่น้องสิกินซองมื้อเด้อจ้ะแต่ว่าหั้นใส่ถุงมือกะขอโทษขออภัยนำนะจ้ะถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วบ่อันนี่ปานใดเนาะบ่เป็นตาเบิ่งปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยนะจ้ะเพราะว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะจ้ะคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์สาวชัยภูมิในคลิปอันกินกินก้อยจ้ะกินก้อยประมาณนั่นแหละจ้ะถ้าจำบ่ผิดเนาะว่าเป็นหยังคืออันใส่มือเดียวเห็นไลฟ์คลิปแล้วว่าซั่นพี่น้องก็เลยถือโอกาสคลิปนี้ละจ้ะมาบอกมาบอกสู่ฟังนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้แหละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอัน ให้หายดีอีกจากเดือนสองเดือนพี่น้องเดี๋ยวสิถอดถุงมือให้เบิ่งนะจ้ะตอนนี้ก็ทายาอยู่เนาะ แมงวันก็หลายๆเด้อจ้ะบัดนี้มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อจ้ะเด้อ หนวดใหญ่ๆเลยจ้ะ มันต้องมันหนวดใหญ่โพดเนาะมันมันต้องตัดก่อนเด้อจ้ะ ตัดก่อนเนาะจ้ะตัดหนวดมันก่อนพี่น้อง นี่นี่ นี่ไงจ้ะ นี่ อู้หนวดใหญ่หนวดใหญ่อีหลีพี่น้องนะจ้ะ ใหญ่ส่ำหน้าสาวชัยภูมินะจ้ะเห็นว่าหนาใหญ่ก็ใหญ่กว่าหนาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ สองสองหนวดเด้อจ้ะ ต้องตัดก่อนเนาะ ใส่ก่อน ตัดก่อน จ้ะแกะก่อน นี่จ้ะ หนวดพี่น้อง จิ้มเลยจ้ะ อุ้ยน้ำจิ้มเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาเด้อจ้ะ น้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ ผักมาพี่น้อง หลายคลิปเราจะใส่แต่มือเดียวกับว่าถนัดคือกันเลยพี่อันมีเพิ่นมาคอมเมนต์พอดีเนาะก็เลยได้ถือโอกาสออกพอดีพี่น้องกับว่าถนัดปานใดเราจะกินข้างเดียวก็ได้เนาะ แต่ว่าก็บ่อยากยกขึ้นมาปานใดเพราะว่ามันก็เบิ่งแล้วมันบ่ค่อยสวยงามปานใดนะจ๊ะพี่น้อง เนาะ พี่น้องจิ้มราดเลยจ้ะ ห่อเลยพี่น้อง ห่อม้วนใส่ปากเลยปะเนี่ย อ๋อ <laughs> คำแบบไงจ้ะ กรอบเลยพี่น้อง กุ้งกับตัวบางใหญ่พี่น้องหัวมันดีเลยจ้ะมาเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ากันแท้พี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บแห้งพี่น้อง สามรสเลยจ้ะ ผักหมดนะ เส้นเมี่ยงลวกจ้ะ ลวกใส่อัน ลวกแล้วก็อัน มันหอมกระเทียมเจียวพี่น้อง มันหอมจ้ะ หอมผักกระเทียมดี กุ้งจ้ะ โอ้ยพี่น้อง มันหอมแล้วจ้ะ มันเลยจ้ะ หัวมันพี่น้อง มันมัน อืม มันแห้ง ตัวบักใหญ่แล้วจ้ะ น่าสิประมาณนั้นใส่ละประมาณสามร้อยนะพี่น้อง สามร้อยกว่าบาท ขอขอบคุณเพื่อนหลายๆนะจ้ะที่อันเอามาให้กินเนาะ เพิ่นว่าเห็นกินเป็นตาแซ่บจันพี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาให้อัน ทายกินให้เบิ่ง โอ้พี่จ้ะตัวใหญ่ ปุ่มผักไป อืม แบบนั้น เอาเชื่อเลยจ้ะ จ้ะ ไม่ต้องหัวมันนะ มันมันเลยจ้ะ แกงง่ายค่ะพี่น้อง สดเนาะ อันขั้นกุ้งอ่ะ กับมือว่าสดขั้นกุ้งว่าสดเนี่ยพี่น้องเวลาเราไปต้มไปลวกไปยังเนี่ย มันสีอัน มันสีเละได้จ้ะมันสีติดเนาะ มันสีติดกันอันนี้มันสดด้วยนะจ๊ะ กับมือจ้ะ วางใส่กัน อืมพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บเลยจ้ะ ราดน้ำจิ้มลงพี่น้อง อืมมาเลยจ้ะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี่น้อง หัวมันมันเยอะๆ ขนาดตอนลวกอัน มันมันลอยออกมาหลายแล้วเด้จ้ะ ยังดู ม่วนแต่แล้ว อันเขาเจ้าอัน ย่างมา มาเห็นเนาะจ้ะเห็นถ่ายคลิป มันปากมันด้วยพี่น้อง ปากปลาหมึก กินบ่เปลี่ยนนะจ๊ะ เอามาก่อนเนาะ อันเขาเจ้าย่างมามาเห็นกำลังจัดอัน กำลังจัดถาดอยู่พี่น้อง ว้าวแบบแซ่บแซ่บมาสั่น กินน้ำลายเปียกมาสั่นพี่น้อง สิถ่ายคลิปจ้าจังดอกมันสิกินกับเขากล้องน้ำกันก็เลยว่าจังซี่ ว่าบ่กล้าเข้ากล้องว่าซั่นบ่เข้ากล้องเดี๋ยวเขาบ่ได้กินแล้วซั่นดอก <laughs> แล้วพี่น้องเนาะคนสิถ่ายคลิปเดี๋ยวสิมากินนำกันจังไดเนาะ <laughs> ไป กินบ่อันสุภาพขออภัยนำเด้อจ้ะ กินบ่สุภาพขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เส้นหมี่กับหอมนุ่มดีนะจ๊ะ อืม บ่เคยกินตั้งแต่พี่น้อง ปลาหมึกอันนั้น บ่เคยซื้อกินค่ะเดี๋ยวเบิ่งเป็นตาเหนียวเนาะไปอยู่ตไปเห็นอยู่ตลาดพี่น้อง เอาแน่ๆมันหางามดีจ้ะ บ่กล้าซื้อมากินยามมันเหนียว มันกินลองเบิ่งบ่เดี๋ยวพี่น้อง กรอบดีจ้ะ กรอบแฮง โอ้ย คำใหญ่เลยบัดนี้เข้าปากได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมหอย อืม มื้อนี้สาวชัยภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อิ่มแล้วเนาะจ้ะ มื้อแลงก็กินข้าวบ่ได้อีกดอกพี่น้อง อิ่มคัก อาบน้ำแล้วก็นอนเลยบัดนี้ มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังให้กินอีกอะรอติดตามชมนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวชัยภูมินะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า